วิงการเดียนเรดิโอซาต้องมีอะไรอีก
อ่าอาฟาได้ครับ
โอ้โอ้โห เอสเปรสโซ่เบรกโซนม
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
แล้วก็พบกับเฮีย
กับช่องกินเฮีย กินกับเฮียกินแบบเฮียเฮี
กินแบบเฮียเฮีย
ย
เฮีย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  โอ้โห แต่เช้าต้องเรียกปลุกไปยายเอเนจีก่อน
เอจี้ก่อน เราใส่สีเหลืองเพื่อเสริมสร้างความสดใสให้แก่ร่างกาย
โอ้โหซึ่งไม่ใช่วันจันทร์ด้วย
โอ้ ไม่ใช่วันจันทร์วันนี้ไม่ใช่วันจันทร์
วันนี้เป็นวันคัน
มันก็คันทุกวัน
เออ
ล้างแพ้
อ้าว
เออ
มาดูกันทำไมจานถึงว่างเปล่าแบบนี้ วันนี้เมนูของเราเป็นอะไร
เพราะเรากินหมดแล้ว
โอ้ย
แน่นอนถ้าเราใส่สีเหลืองแบบนี้ เมนูของเราก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก
บะหมี่
นอกจากบะหมี่
เจ้านี้เขาชื่อดังเลยหรือเปล่า
ซึ่งเตยไปอ่านเจอในเน็ตมา อันนี้ไม่เคยกินยังไม่เคยกินไปอ่านเจอในเน็ตมาว่าเป็นร้านที่ชื่อว่าเจริญพุงโภชนาตั้งอยู่ที่เมืองทองธานีนี่เองข้างๆมอสุโขทัยไม่ไกลมากอ่าซึ่งบ้านเตยอยู่
อืม อืม โอ้โห โอ้โห อ๋อสุโขทัยทำนาที่บ้าน
อ่าใช่สุโขทัยทำงานที่บ้าน
อุ้ย
work from home
ขัดจังหวะอีกแล้ว
นี่ พี่
เรื่องว่าช่วงนี้โควิดก็เลยต้องทำนาที่บ้าน
ใช่สุโขทัยทำทำทำนะทำมาที่บ้าน
มา เราไปลุยกันเลยดีกว่า เราจะต้องทำอะไรก่อนนี่เขาให้มาชุดนี้ห้าสิบบาท
แล้ว ใช่ห้าสิบบาทค่ะเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดที่ต้มยำแห้งบะหมี่ต้มยำแห้งนะแต่ถ้าเกิดใครชอบกินไส้อื่นก็น่าจะได้เหมือนกัน
อืมอืม อ่า นี่เส้นบะหมี่ที่ร้านนี้ก็จะเป็นเส้นบะหมี่แบบ
แบนๆ
อ่า เป็นเส้นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นเป็นเส้นเส้น
เป็นเส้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 นแบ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 นก็ไปเจอใน
เป็นเส้นบะหมี่แบน
เฟซบุ๊ก ไงบอกว่าเฮ้ยร้านนี้ดีอะไรอย่างงี
ไอ้ ยาอุตส่าห์อ่าน้องอุตส่าห์ขับไปเมืองทองธานีเลยอะชื่อนี้มีแต่ของอร่อย
้ เดี๋ยวนะเตยก็เอออหอหมกตามไปซะทุกเรื่องเราบังเอิญใส่สีเหลืองเหมือนกันเลยอ่ะ
เอ อ เออ อืมหอมมากเอองงไหม ทุกอย่างมันดูหมอเหม็งเฉงเป่งลงมากเลยเอ้า
ใช่สรุปคือวัน
ส่วนผักนี่เป็น
เป็นผักลวก ทำ
เป็นผักลวกเป็นเกาเหลาหรือเป็นอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พอดีเฮียชอบกินบะหมี่แห้งอย่างที่คนรู้ก็คือกินบะหมี่แห้งแล้วเราก็จะกินเป็นเกาเหลาในการซด
จ้ะ
แต่ร้านนี้เขาไม่มีเกาเหลาเว้ยพอสั่งเกาเหลาปุ๊บกลายเป็นเกาเหลาเป็นเกาเหลาแห้ง
เป็นราคา ใช่เป็นกลายเป็นราคาเป็นราคาของก๋วยเตี๋ยวธรรมดาความจริงก็น่าจะสั่งน้ำเขาได้แหละแต่เตยอาจจะแบบเสลอเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เป็นไรนะเรามีน้ำซุปที่เป็นเล้งมาเพื่อปลอบใจ
ใช่เราเป็นน้ำซุปโอ้เล้งข้นมากดูดิ
อื ม เทแบบต้มยำแห้งแล้วนะ อืมไม่ออก
เอาเอาเถอะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยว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 เออเดี๋ยว
ทาดา ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยต้มยำเนี่ยเขามีถั่วที่ส่งมาให้ด้วยนะ แต่เตยขออนุญาตตอนสั่งไปบอกเขาว่าไม่ใส่ถั่วค่ะเพราะว่าเตยแพ้ถั่วบางร้าน
โอ้ย
เตยแพ้ถั่วบางร้าน
ถั่วลิสงนี่แหละแซ่บเฮ้
อ่ะ โอ้กลิ่นมะนาวขึ้นเลยอ่ะคุณพี่น้องเตยแพ้ถั่วถ้าเตยปากเบิร์นปากบวมขึ้นมาคุณพี่จะทำยังไงเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราได้เส้นมาสอง portion
โอ้โห portion
portion เราได้เส้นมาสองถุงกับกับกับต้มยำมาสามถุง
แล้วก็ได้เล้งมาสามถุง
จริงเหรอ
ไปใครยังคิดอะไรไม่ออกก็นี่จ้ะบะหมี่จ้ะ
เฮีย
เป็นบะหมี่แห้งแซ่บ
อยากให้เห็นตับมาก
ตับนี่คือตับยั่วเยมาก
ตับยั่วเยมากยั่วแบบ
เป็นเขาเรียกว่าโอ้ย
โอ้แต่
ไป
ใจเย็นๆบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ไป
บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ทำเวิร์กทำเวิร์ก
เอาเอาไป
ทำเวิร์ก
พี่ไปไปช่วยด้วยผู้ปกครองควร
ทำเวิร์กเนี่ยทำเวิร์กไปไปไปเออไปไปเออ
เหมือนก้อนเนื้อลิซ่าเต้นแล้วดูสวยอ่ะเราเต้นแล้วเหมือนก้อนเนื้ออ่ะเออก้อนเนื้อ
อ๋อกูเหนื่อยเออ ใช่เราเราเต้นก็เป็นลิซซี่ทันทีเป็นลิซซี่ดวง
ทันซีดวง รบกวนป้ายยาด่วนค่ะ
โอ้ จะไม่น่ากินก็ตรงนี้แหละลิซซี่ดวงทวารโอ้โห ครบเลยและนี่ก็เป็นไข่แลสั่งมาเพิ่มเท่าไหร่นะ
ใช่มูลค่าห้าบาทต่อครึ่งฟอง
นะแล้วก็มีเกี๊ยว
ไม่ได้คิดราคาเพิ่ม
ไม่คิดราคาเพิ่มเหรอ
อันนี้ไม่ได้คิดราคาเพิ่มเขาคิดอ่าค่ากากหมู
อ๋อ
อืมเดี๋ยวมีกากหมูอีกเอากากหมูมาไหมเตยเตยไปเทให้
อ่ะพี่กากหมูด้วยเหรอ
มีกากหมูอ่ะคุณพี่ทิ้งขยะใส่ไปเฉย
เฮ้ยเฮียนึกว่าเป็นเอ่อครอบครอบแคบแคบ
เป็นอะไรครบๆแคบๆสามถุง
เป็นสครอบอะโอ้โห มันนี่มันยำจริงๆเลยเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยอยู่ที่กากหมูแต่เป็นคนชอบกินกากหมูเจียวมาก
เหรอ
ใช่เอ้าไม่ชอบเหรอ
เออ
เอ้า
เออลืมไป
คุณพี่อะไรเนี่ย แล้วซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยกากหมูเจียวเนี่ย จะแบบแพงกว่าแพงกว่าก๋วยเตี๋ยวแทบจะแพงกว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะพวกร้านก๋วยเตี๋ยวที่มันแบบก๋วยเตี๋ยวชามสิบห้าบาทก๋วยเตี๋ยวเรือตอนนี้กากหมูเจียวก็คือชามละยี่สิบ
โอ้โห เออ เออจริง
ใช่ไหมล่ะ
ใช่อาจจะแบบทำยากอะเนาะกว่าจะเจียวให้หอมขนาดนั้น
อ่า
ทำไมเขาให้เยอะขนาดเนี้ย
เพราะว่าซื้อแยกเพิ่ม
อ๋อ <laughs> เอามือนี้ทั้งหมดเสียไปเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบบาทไทยถ้วน
เยี่ยมกินสองคนก็ถือว่าได้อยู่
ใช่ได้อยู่ที่แปลว่าได้
ในรสรสชาติที่เป็นแบบว่าร้านดังเจริญพุงโภชนา
เจริญภูมิโภชนาแห่งอาณาจักรเมืองทองธานี
โอ้โห แห่งสีเมืองทิพย์
แม่เคยกินไม่เป็นนะเนี่ยกระดูกกระดูกเนี่ยแม่แท้ไม่เป็นอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ หน่วย
กระดูกไง
อันนี้ก็กินไม่ได้ขออนุญาตยัง
<laughs> ไม่มีอะไรหยุดยั้งการกินของเฮียได้อันนี้เป็นสามชั้นทอดน้ำปลาทอดกรอบทอดอะไรสักอย่าง
โอ้โห มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยเป็นน้ำจิ้มเหมือนจิ้มจิ้มแจ่ว
หอมนะมูลค่า
ลงเลยเนาะลงไหม
มูล ลงไปเลย
ลงไปเลย
มูลค่าเจ็ดสิบบาทไทยถ้วน
อือหื
อื
อ
ม
ดูแล้วมีแต่ของทอดกรอบทั้งนั้นเลยอ่ะ
จริงๆใช่ใครมาพูดเรื่องแคลอรี่ตอนนี้ก็คือตบนะ หน้านี่สั่นอย่างนี้เลยนะสั่นอย่างนี้เลยนะ
<laughs> เออ เออใช่ <laughs> จิกหัว
ใช่
จิกหัวแล้วดึงดึงส่วนผม
ใช่แล้วก็
ดึง <laughs> อันนี้คือ
แล้วก็สวนปากเข้าไปด้วย
<laughs> อันนี้คือสอนให้ตีกันเหรอหรือยังไง
ใช่ของ
ไม่ได้ผู้ปกครองควรใช้เออ
เป็นมา จักรยานในการรับชม
ใช่และเอ่อรถมือสอง <laughs> ในการรับชม
รถมือสองด้วย
ใช่เพราะจะมีประสบการณ์เยอะ
อ่าใช่แล้วก็ถ้าเกิดหารถมือสองไม่ได้เราก็ยังมีเต็นท์แถวย่านรามอินทราเต็นท์รถเยอะมาก
<laughs> ไปเรื่อย หนูคน
อันนี้แป๊บนึงขออันนี้ก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันเนี้ยคือตับ
เดี๋ยวแมสเซนเจอร์มาแล้ว ทุกอย่างถูกขัดคอไปหมดรอก่อน
สีเหลืองไม่ใช่สีมงคล
ใช่ ไปค่ะคุกค่ะ
คุกเหรอคะ
ใช่
เอชโอ้ยนี่นะเดี๋ยวก็คุกก่อนเด้อ
โอ้โห แผนกซูมก็มา
ช่วยค่ะ อินเสิร์ตค่ะเก็บ insert การคุกค่ะ เห็นเขาบอกว่าเคลมว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะที่อยากให้ดู
ตะเกียบไหม
วิงการเดียมเลวิโอซ่าค่ะ
โอ้ ไปเลยวิงการเดียนเลดิโอซาต้องมีอะไรอีก
อ่าเอามาได้ครับ
โอ้โอ้โหเอสเปรสโซ่เบรกโจนมโอ้
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่บางนั้นเข้มโพดเข้มโพดโอ้
มันเข้มโพดนะคะ
ไม่ได้เข้มโพด
อะไรคือเข้มโพดเนาะ
เข้มโพดโพ
ก็คือแบบชงเข้ม
มาลุยกัน
เฮียดูความเป็นตับของเขาส
อื
ิ
อ
ตับคือแบบคือตับดึงอะลวกดีอะตับดีอะ
เขา เขาเรียกว่าอะไรนะที่ ไม่ใช่
ตับดุ้ง
ไม่ดุ้ง
งา
ชื่อที่หนูชอบพูดอะตับอะไร
ตับอะไรหนูพูดอะไร ตับดีมากตับดุ้งแล้วแบบ
ไม่ต้องพูดเรื่องรสชาติเลย
คือดีใช่ไหม
พริกหอม ลงตัว เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีสามรส
กลิ่น กลิ่นเปรี้ยวคือแบบ
อือหือ
อือหือ ไม่ได้การละ
กรอบเพชรเจ็ดสีมาก
ส่งคำคุยไหม
อือหือเยี่ยมมาก อือหื
อือหือ
อ อืม
น้ำซุปเป็นยังไง
เล้งก็คือได้กลิ่นถึงแบบ กลิ่นกระดูกเล้งเลยทีเดียวอ่ะ อือหือ
อันนี้ดีอ่ะดีจริง
จริง ไม่ต้องพูดแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยอ่ะ
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าใช่
สิบไปเลย สิบไปเลย ไม่ต้องปรุงอ่ะ
ไม่ต้องปรุง
ปกติเฮียไงก็ต้องปรุงนะอ่ะมาดูหมูกรอบเลยนะหมูกรอบทอดน้ำปลา
หมูกรอบทอดน้ำปลาสามชั้นสามชั้น
เออสามชั้น
เป็นไงสามชั้น ถ้ากินตอนร้อนอาจจะฟินไหม
อืม อืม
ตอนร้อนน่าจะดีกว่า
อืมอืมทอดหอมน้ำจิ้มแอบมีน้ำปลาอยู่ในนี้มันเป็นกลิ่นน้ำปลาอืมน้ำปลาอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้อืม
อืม อืม อือหือ
โอ้โหดูหมูเด้งดิ เด้งจริงจังอ่ะ
ไม่ไหวแล้วถ่ายรูปไปฝากแม่ก่อน
โอ้ <laughs> สงสารแม่จัง <laughs> แม่มันน่ากินมากอ่ะ อืม
อืม
กลิ่นมะนาวหอมโดดมาก
ดี
เด็ดที่มะนาวจริงๆ
ให้สิบไปเลยสิบแบบไม่ต้องไม่ต้องสืบอ่ะ
ไม่ต้องสืบไม่ต้องคิดมาก
ใช่
เฮ้ย
โอ้
อร่อยเกินไปมาก มันหอมพริกอ่ะ
อืม อืม
เกินเบอร์มาก
เปรี้ยวเปรี้ยว
กินกับเกี๊ยวดิ อืม
อือหือ สองร้อยบาทคุ้มแบบคุ้มไม่ขนาดไม่ได้แล้ว
ไปไปเลย ไปแน่ไปแน่ไปแน่
หมูมิตรภาพมัน
<coughs> เคี้ยวเคี้ยวยากอ่ะหมูมิตรภาพ
หมูมิตรภาพ
ใช่ดังถนนเส้นมิตรภาพที่ยาวที่สุด
ใช่
เอ๊ะหรือเส้นเพชรบุรีหรือเส้นพหลโยธิน
ไม่มีความรู้เรื่องนี้ขอโทษค่ะผ่าน
โอเค ใครรู้ว่าเส้นไหนยาวที่สุดในโลกก็บอกมาโอ้ในโลกก็มา
อืมในโลกก็มา
ในโลกในโลกอ่าสยาม
กินเน็ตเวิลด์ก็มา
ยาในโลกสยามสยามเมืองทิพย์
อืม ดีมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยแม่
ยิ่งถ้ากินกับ กินกับตับกินกับกากหมูเงี้ยอืม
อืม
อืม ชอบที่เขาใส่ถั่วฝักยาวด้วยเหมือนเป็นแบบสูตรสุโขทัยอย่างเงี้ยหรอ
อืมซื้ออันเนี้ยมามาผสมเลย
อืม
หอมดี
ดีกินด้วยกันไปเลย
กินไปแล้วแบบ มีอะไรเข้ามาด้วยอ่ะ เหมือนมันกินกินอยู่แล้วแบบเฮ้ยอยู่นี้อันนี้ก็เข้ามาช่วยทำให้เสริมรสอ่ะ
ใช่
ใช่เป็นเหมือนกับ กำลังคบคบ คบใครคนหนึ่งอยู่อ่ะ
อือหือ
แต่อยู่ดีก็มีคนหนึ่งเข้ามาแล้วทำให้ใจแบบหวือหวา
คุณผิดศีลนะคะ คุณผิดศีลนะคะ
นิ้ว พี่นิ้วออกได้ไหม
หนังไส้นิ้วเหรอ
ถ้าเหมือนไส้นิ้วอ่ะ
ช็อตนี้ก็คือเตยแบบเป็นแบบกากหมู lover อะช็อตนี้ฉันต้องตายแล้วอ้าวถั่วฝักยาวหล่น
ไข่ใครจะได้กินเดียวดอมดมไข่
หาครึ่ง
เยี่ยมจับมา
หาครึ่งกันให้ดูเลยนะจ๊ะ
อื ม
เยิ้มออกมาติดเยิ้มอ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ อืมกลางอืม
อืม น่าจะเป็นไข่เป็ดนะเนี่ยมีความแข็งอยู่
อือตับมิตรภาพ
โอ้โหเหมือนที่เราไปกินที่ไต้หวันเลยอ่ะที่ตับดีๆอ่ะร้านอาหารเช้าอ่ะ
อันนั้นตับห่าน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ดีมากเลยอ่ะอือหือ
แต่แอบคาวอยู่นะแต่ว่านุ่มมาก
ใจชอบ
จำได้ว่านุ่มมาก
นุ่มแบบไม่ไหวแล้ว อืม
นุ่มแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทำไงดี
หนู หนูยกไข่ที่แบบสวยๆสวยๆให้เฮียเลย
กรี๊ดไหมกรี๊ด กรี๊ดได้
อ๋อ
กรี๊ดได้อี้มากเราจะไปใส่ซาวไง
อี
มากินพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อี
กรี๊ดสิกรี๊ด ลงเหรออืม
อืม ทำไม
ลงเหรอ
หนึ่งสอง
วงการบันเทิงเนาะ
ห้าหกกันหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง ไข่จูระดับเจ็ด
อื
อืม
มนี่ค่ะเฮียเป็นคนกินเค็มนะ ก็ยังแบบชอบ
แต่ชอบมะนาวกับพริกเขามากเลยอะ
อืม อืมเนาะพริกหอม
ไปอืม
มะนาวหอม
มะนาวจริงอะ
ร้านนี้มีสาขาเดียวเหรอ
ไม่ทราบเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอยู่เพิ่งเมืองทองเพิ่งจะอ่านเจอ
เล้งไม่ได้สดเลยอ่ะเอาเล้งไปทำอะไรดี
ใส่พริกป่นกับมะนาวกินต่อมื้อเย็น
อ๋ออุ้ย
ขึ้นจมูก
เฮ้ย
มันได้นะคุณพี่แต่เมื่อกี้เราซดน้ำไปแล้วอ่ะ
มันได้นะ อืมอ๋อ มันจะมีแบคทีเรียลงไป
ใช่
ไม่เน่าหรอก อย่างกินเสร็จเราไปต้มฆ่าเชื้อก่อน
ต้มตัวเราอะมากต้มเลย
<laughs> ฆ่าเชื้อยุงลายก่อน
มา อธิบายตะกะโลกก่อน
<laughs> มันไปยุงลายได้ไงวะ อืม
อืม
อืมเอาข้างในปกติไม่กินข้างใน
ต้อง ไม่กินเหมือนกันแต่นึกว่าเฮียกิน
อ่ะไม่ค่อยจะกินเนี่ย
ทิ้งไว้นั่นแหละ
ไม่ลองกินก่อน อืม
เป็นยังไงมั่ง
ไม่เหม็นเลย
โอ้ของดี มีกรรมวิธีการล้างที่ดีของคุณค่ะ
ลุย มันจะกึดๆอ่ะ
อืม
อืม พอของมันดีแล้วก็ต้องกล้ากินอ่ะเพราะว่าบางร้านอาจจะแบบ
ใช่ มันข่าว
โอ้โหขึ้นตาออกหูอ่ะกลิ่นอ่ะ <coughs> ใช่น้องหมูอ่ะ
อืม เรื่องมากเลยนี่
แม่หมู รักแม่หมู ห่วงลูกหลาน
อืมร่วมกันต้านยาเสพติด
เดี๋ยว ต้องเป็นคนอายุเท่าไหร่เนี่ยถึงจะจำอันนี้ได้เนี่ย
อืมแต่คนคิดพวกนี้เก่งนะ
อืม
ถ้าเราเกิดพวกนี้
อืมเป็นสโลแกนที่ดีที่สุดแล้ว
ใช่เหรออืม
อืม สดสนะ
นี่เลยที่สุดของเครื่อง อื
อ
มเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปอืมอืมอืม
ืม อืมเบื้องหลังก็คือสด อืมแซ่บไปกินกันนะจ๊ะ
อื ม นัวมากเจริญพุงโภชนา
อยู่
เมืองทองธานีใกล้ๆกับมอสุโขทัยธรรมาธิราชอื
อืม เยี่ย
ม
ใกล้มาก
ใกล้เรา
อ๋อเออโอเค
ถ้าคนอยู่ฝั่งธนก็คือไม่ใกล้
ใช่หรือถ้าใครรู้ว่ามีสาขาอื่นเนี่ยก็บอกบอกกันมาได้นะจ๊ะจะได้ไปหาซื้อกินเพราะว่าแบบสิ
ดีจริงแต่ห้าสิบสิบห้า
อร่อยจริงๆ
สิบห้าเต็มสิบ
โอ้ โห โอ้แต่ก็จริงเนาะมันอร่อยมากจริงคืออาจจะแบบอร่อยมากที่สุดอาจจะเป็นบะหมี่ที่ลงตัวที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยบะหมี่แห้งที่ลงตัวที่สุด
ใช่เป็นบะหมี่บะหมี่ต้มยำนะอืม
ถ้าเป็นยำนะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยอาจจะแบบถึงแม้แบบ
ต้องปรุงบ้างปะปาย
จะเส้นอ่าหรือว่าอาจจะแบบรสชาติเข้มข้นเกินไปเปรี้ยวไปเค็มไปแต่เนี้ยมันลงตัวไปหมดเลย
อ่าใช่ ไม่ต้องปรุงเลยใช่
แล้วอุปกรณ์แล้วก็ความหอมของแบบพวกหมูทอดกรอบอะไรนะ
เครื่องเครื่องของเขาน่ะ
ใช่
ของดี
อืม
ใช่
ดีโอเคจบไป
เอาจริงๆมันจะกลายเป็นร้านโปรดของพวกเราแล้วนะ
อุ้ยอย่างนี้เตยก็ต้องแวะไปซื้อให้เฮียกินบ่อยๆนะ
ได้เฮียหรือถ้าเกิดวันไหนเราไม่มีอ่าไม่ไม่ไม่ว่าง
แล้วก็สั่งเขียวหรือชมพูไปเรา
ร้านนี้ผ่านบริการเขียว
ชมพูไม่มี
รู้สึกจะเป็นแอปเขียว
เห็นไหมบางร้านเขาผูกขาด
รู้สึกเป็นแอปเขียวรู้สึกเป็นแอปเขียวแต่ดีไปตำ
อืม แล้วไปเจอกันนะจ๊ะอย่าลืมไปตำล่ะ บ๊ายบายทเวิร์กอีกไหม
ทัวร์เหรออ่ะโอเคโอเค
ไม่พอไม่พอ เดี๋ยวครูไปตัดเอาก็ได้ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย